รู้จักจากเพื่อน เพื่อนเป็นคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็เพื่อนก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบมันมีเครื่องนี้แล้วมันเรื่องช่วยเรื่องแบบ fine line ความสวยความงามอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยความที่สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็เลยแบบลองดูแล้วราคาไม่แพง ไม่เตรียมตัวแต่สิ่งที่แย่ที่สุดคือเขาบอกว่าพี่ห้ามแต่งหน้ามา <laughs> อันนี้แบบว่าอ๋อเหรอ แต่ว่าทุกทีก็ต้องแต่งอยู่ดีค่ะ ใส่ครีมกันแดดมาแล้วก็มาล้างที่นี่ ที่นี่เขาก็จะมีอุปกรณ์ไอ้พวกล้างให้ ของพี่ สามสิบ นาทีค่ะ ทำอะไรบ้างเหรอ ไม่ทำอะไรเลยดูทีวีอย่างเดียวแล้วก็จิบน้ำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สองอาทิตย์ครึ่งครบเลยสิบครั้ง แทบจะเข้าวันเว้นวันเลยนะ <laughs> คือตอนแรกเห็นเป็นอุโมงค์อะก็แอบกลัวๆนิดนึงนะว่าแบบเข้าไปแล้วมันจะยังไงแต่คือที่นี่เขาก็จะบอกว่าเอ้ยพี่มันก็จะเหมือนเข้าแบบพี่ขึ้นเครื่องบินนะ มันก็จะหูอื้อนิดๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรวจหูก่อน ตรวจแบบหูคอจมูกอะไรสักอย่างก่อนนะคะ แล้วก็ตรวจปอดก่อนว่าเราเข้าได้จริงๆหรือเปล่า พอตอนเข้าคือเราก็ต้องปรับความดันนะคะ เขาก็จะมีน้ำให้เราดื่ม เพื่อปรับความดันหูกับ อากาศที่มันกดเข้ามา แต่ก็ปกตินะคะ เพราะว่ามีทีวีมีอะไรให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าไม่น่าจะเป็นนะ เพราะว่าเพื่อนคนนึงที่มาเข้าเหมือนกัน คนนั้นน่ะเขากลัวที่แคบ แล้วเขาก็ลองเข้าดู ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามันเป็นกระจกใสไงคะ มันไม่ได้แบบเป็นทึบแล้วเหมือนเราเข้าห้องอ่ะ คือมันคลีนมาก แล้วมันก็เคลียร์ แล้วมันก็เห็นทีวีอะไรเงี้ย เหมือนเรานอนดูทีวีแหละ พี่ว่าปัญหาไม่น่าเป็นเรื่องกลัวที่แคบนะ ปัญหาน่าจะเป็นเรื่องหูแล้วมากกว่าความดันว่าแบบเรารับได้แค่ไหนอะ สิ่งที่รู้สึกกับตัวเองแล้วแบบรู้สึกว่ามันดีมากอะคือเรื่องนอนหลับ เพราะว่าปกติเป็นคนนอนดึกมาก แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ พอมาใช้เครื่องนี้สักประมาณครั้งที่สี่ที่ห้าเนี่ยจะเริ่มเห็นผลแล้วว่าสักประมาณสี่ห้าทุ่มจะเริ่มง่วง แล้วนอนเร็วและอิ่มเร็ว ตื่นเช้า ประมาณตีสี่ตีห้าตีห้าอย่างเงี้ยไม่เกินหกโมงอะตื่นแล้ว ทุกๆครั้งที่ตื่นนะเมื่อก่อนจะรู้สึกว่าปวดหัวนะเวียนหัวนะ แล้วก็มึนๆ เดี๋ยวนี้ไม่เป็น มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่ยิงเลเซอร์มา และหน้ามันก็จะเป็นแผลแบบเป็นกระที่หน้าเยอะมากใช่ไหมคะ เอ่อ มาเข้าเครื่องอ่ะ แค่ครั้งเดียวเองอ่ะ ตรงกระที่มันเป็นแผลติดสะเก็ดอยู่อ่ะ มันคือมันขึ้นมาเลย คือมันลอกเร็วมาก ซึ่งมันดีกว่าการที่เราปล่อยไว้เฉยๆ แล้วก็ให้มันลอกตามธรรมชาตินะ แฮปปี้ที่สุดอะคือเรื่องแบบช่วยให้นอนหลับได้สนิทแล้วนอนอิ่มจริงๆ อันนี้ชอบมาก ถ้าเป็นวัยพี่คนส่วนใหญ่อะจะเข้ามาเพราะเรื่องความสวยความงามก่อน แต่สิ่งที่เขาจะได้รับอะจากอันเนี้ยมันก็คือ further อะมันมันได้มันได้อย่างอื่นที่มากกว่าแค่เรื่องความสวยความงาม พอเรากินอิ่มนอนหลับอะอืมแล้วก็มันก็ทำให้เรา ก็อาจจะสุขภาพจิตดี คือเราตื่นเช้ามาเราไม่เครียด เราไม่ปวดหัวไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็โอเคอะ